สวัสดีครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาหาเห็ดครับ นี่ บรรยากาศครับ เดี๋ยวเห็นแล้วครับ ในฮ่มนี่แหละ ข้างหลังครับ นี่ครับ บรรยากาศใต้ฮ่มนะครับพี่น้อง นี่ก็มาพ้อครับ แต่บักอย่างงามเลยครับ อยู่ไสล่ะ เดี๋ยว แต่บักอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง อยู่ในถนนนี่ครับ อยู่ข้างทางนี่ นี่ครับ แตกหนึ่ง เพราะมันออกมีไผเห็นครับ ข้างทางเลยครับ นี่สิพาเก็บว่ามีจักดอก นี่ครับ อ่อนๆ นะครับนี่ ข้างถนนเลยครับนี่ ในถนนเลยแหละ พี่น้องอยากเห็นบรรยากาศ นี่เฮาหากินแบบง่ายๆ ครับพี่น้อง จอดรถปุ๊บเก็บปั๊บเลยครับ <laughs> นี่ครับ มันคือออกจังซี่ นี่ครับ จักดอกอันนี้ ร่วมกัน ให้บีบให้เบิ่งบ่ครับ บ่บีบหรอกเนาะ เสียดาย อ่อนๆ นะครับ นี่ ข้างทางเลย นี่ครับ สิเคลียร์ให้เบิ่งนี่ อ่อนๆ ขาวๆ เลยครับ มื้อว่างๆ เฮาเสร็จจากธุระแล้วก็มาหาเก็บเห็ดนี่แหละครับ นี่ครับ แตกหนึ่ง วางไว้ก่อนครับ หาอีกครับพี่น้อง นี่ครับ ใต้ฮ่มไม้นี่ครับ มีหมา หมาน้อยสองตัวนะครับ ตรงนั้น พ้ออีกแล้วครับ เนาะ ขาวๆ ครับ พี่ครับ อยู่ในป่าหญ้าครับ มันเลยบ่มีไผเห็น ข้างทางก็จริงครับ แต่ว่าอยู่ในหญ้ามันบังไหมครับ นี่ นี่ครับ ข้างทางครับ พี่น้องอยากเห็นบรรยากาศ ฮอดฤดูทำนาแล้วมันก็สิออกข้างทางซี้ล่ะครับ หม่องใดที่เคยออกครับ เฮาสังเกตง่ายๆ หม่องใดเคยออกมันสิมีดอกเฒ่าครับ ดอกเฒ่ามัน แล้วปีหน้าเฮาก็หาครับ หาตามที่มันมีดอกเฒ่านั่นล่ะ ผมก็หาจั่งซั้นล่ะ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ค่อยฮู้ไปเทื่อละหม่องเทื่อละหม่องครับ สั่งสมไปเรื่อยๆ มันก็สิฮู้หม่องเองล่ะครับ จั่งซี้แหละครับ หากินบ้านๆ บ้านเฮา หันไปทางใดก็มีของกินครับ ถ้าดู ฮู้ฤดูกาลมันว่าฤดูกาลนี้มีหยัง ฤดูกาลนี้มีหยัง เฮาก็คอยหาไปจั่งซั้นล่ะครับ ได้แหน่บ่ได้แหน่ มีอีกบ่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ แตกบักใหญ่ครับ นึกว่าบ่แม่นครับ นี่แตกบักอย่างสูงเลย นี่ครับ เก็บแป๊บเดียว ขอแค่มันออกครับพี่น้อง แตกบักอย่างงาม แตกเลิกก็มีครับนี่ มันแตกซ้อนกันหลายดอกครับ เบิ่งได้เป็นกำนะครับ แป๊บเดียว เก็บก็บ่ทันได้เบิดครับ วางก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ หมู่หนึ่งก็สิได้ประมาณนี้แหละ กับไอ้ที่เฮาเอาวางไว้พุ้นนำครับ นี่ครับ เก็บใส่ถุงครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเก็บเอาหม่องที่เฮาเอาวางไว้ครับ หาเบิ่งดีๆ ก็สิมีอยู่ครับ มีอีกบ่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกไหม อยากมีมีดเด้อ จะตัดไปผ่าพี่น้องเบิ่ง ข้างทางครับ หาข้างทางเนี่ย ข้างทางรถนี่ครับ นะครับ มาหั่น เดี๋ยวสองดอก เฒ่าแล้ววะนี่ บีบเบิ่งก่อนครับ เฒ่าแล้วครับพี่น้อง มันบ่แตกไหมครับ นี่ก็ไว้เป็นเชื้อปีหน้า แต่ว่าไอ้พวกเฮาเก็บว่าหั่นนี่บักอย่างอ่อนเลยครับ นี่ กำลังอ่อนๆ ขาวๆ เลยครับ ถ้าแกะก็เป็นขาวๆ เลยครับ ไปหาครับ ไป นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผาะหนังครับ สามดอก อ่อนๆเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผาะหนัง อ้าว มดแดง แดงหลายโพดครับพี่น้อง มันคือบ่อยู่ในฮังบุ นี่ครับ เห็ดเผาะหนัง เอ้ย นี่ครับ แค่ดอกน้อยมัน สามสี่ดอก บรรยากาศกันเนี่ยครับ ป่าๆครับพี่น้อง พี่น้องว่าบรรยากาศ มาพ้ออีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง กำลังงามๆเลยครับ แตกน้อยๆ มาเปาะอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายทำปกครับพี่น้อง บังแสงก่อน นี่ครับ ดอกขาวๆหน่อยๆ หมู่บ่ทันได้มีครับพี่น้อง หาหมู่บ่เห็น นี่ครับ สองดอก มีแตกหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศก็มีแต่หญ้านี่นะครับพี่น้อง นี่ หาเบิ่งกันครับ ครับพี่น้อง แตกหนึ่ง ดอกบ่ใหญ่สองดอก พี่น้องมันบอกว่าให้เคลียร์เบิ่งดีๆนะครับ เพื่อมันบ่เบิด พยายามเคลียร์อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกหนึ่ง ตื้นๆครับ ถมไว้ก่อน ยามเฮาโกยมันก็สิมีดอกน้อยๆอยู่เนาะครับพี่น้อง ขาวๆไหมครับ ฝังไว้นะคะ มันใหญ่ครับ มันมักขึ้นมานำกันล่ะ มื้อนี้เก็บเล็กผสมน้อยครับพี่น้อง มันบ่หลายครับพี่น้อง แม่นบ่บุนี่ แม่นอยู่ครับ เห็ดเผาะหนัง ดอกเดียวครับ กำลังแตกขึ้น นี่ครับ เฮาก็หาตามนี่นะครับพี่น้อง ข้างคันแทนี่นะครับ หากมื้อนี้บ่หลายคือซุมื้อครับ ถ่ายหลายๆหม่องให้พี่น้องเบิ่ง หม่องละดอกสองดอกครับพี่น้อง มื้อนี้บ่หลายครับ ไป นี่ครับ สองดอกครับพี่น้อง มื้อนี้เห็ดบ่หลายคือซุมื้อครับ พอได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้อยๆครับ รวมๆกันเด้อครับพี่น้อง ผู้นี้ครับ นึกว่าบ่แม่นแตกมันครับพี่น้อง ให้ได้ดอกเห็ด เห็นมันแตกขึ้นไหมครับ แตกน้อยๆ เลยลองขวดเบิ่ง นี่ครับ แตกหนึ่ง นี่แตกหนึ่ง นี่แตกหนึ่งครับ ครับ แตกหนึ่ง